สวัสดีค่ะเดินสายมูกลับมาแล้วนะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE อยู่กับฝนนันทนาสีมาเช่นเดิมเลยค่ะ เดินสายมูวันนี้นะคะรายการของเราก็ก้าวเข้ามาสู่เดือนเมษายนกันแล้วใช่ไหมคะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าจะมีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีเทศกาลสงกรานต์นะคะที่เราจะได้ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันด้วยนะคะรวมถึงยังได้เป็นวันหยุดยาวไปพักผ่อนกับครอบครัวนะคะได้เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กันใช่ไหมคะแต่ว่า ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะเราก็จะในสมัยอดีตเนี่ยมันจะมีนางสงกรานต์นะคะซึ่งแต่ละปีเนี่ยนางสงกรานต์เขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะมีคำทำนายของแต่ละปีด้วยนะคะที่แตกต่างกันไปเช่นเดียวกันในปีนี้นางสงกรานต์ของเราจะเป็นใครแล้วก็คำทำนายของปีนี้จะเป็นยังไงฝนได้หยิบยกนำมาบอกให้คุณผู้ฟังสายมูทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่ใช่ไหมคะบางคนเนี่ยก็วางแผนเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงของวันหยุดเทศกาลสงกรานต์บางคนก็วางแผนเดินทางท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์เฉลิมฉลองสนุกสนานกันใช่ไหมคะและอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกันทุกๆปีเลยนั่นก็คือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของนางสงกรานต์ค่ะแล้วก็คำทำนายดวงเมืองในช่วงวันสงกรานต์แต่ละปีด้วยสำหรับปีนี้ค่ะนางสงกรานต์ประจำปีจะมีชื่อว่าทุงสะเทวีค่ะสงกรานต์นะคะก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรามาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณนับได้ว่าเป็นวัฒนธรรมประจำชาติโดยคำว่าสงกรานต์ค่ะมาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าผ่านหรือว่าเคลื่อนย้ายหมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์นะคะเข้าไปในจักรราศีใดราศีหนึ่งแต่ในความหมายที่คนไทยใช้ค่ะหมายถึงวันและเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนค่ะทางด้านของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีการประกาศสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2568 โดยฝ่ายโหรพราหมณ์กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังค่ะโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะปีมะเสงมนุษย์ผู้ชายธาตุไฟสัพพศกจุลศักราช 1387 ทางจันทรคติเป็นอาทิกวารทางสุริยคติเป็นปกติสุรทินค่ะ วันที่ 14 เมษายนนะคะก็จะเป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติตรงกับวันอาทิตย์แรม 1 ค่ำเดือน 5 เวลา 4:28 น. 28 วินาทีค่ะ นางสงกรานต์ของปีนี้นะคะทรงนามว่าทุงสเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จไสยาสน์หลับเนตรมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะค่ะ วันที่ 16 เมษายนค่ะ เวลา 8:27 น. 36 วินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1387 ในปีนี้นะคะ วันศุกร์เป็นธงชัย วันศุกร์เป็นอธิบดี วันพฤหัสบดีเป็นอุบาท วันอาทิตย์เป็นโลกาวินาศ ปีนี้ค่ะ วันพุธเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 600 ห่า ตกในโลกมนุษย์ 60 ห่า ตกในมหาสมุทร 120 ห่า ตกในป่าหิมพานต์ 180 ห่า ตกในเขาจักรวาล 240 ห่า นาคให้น้ำ 5 ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ 6 ชื่อ ลาภะ ข้าวกล้าในภูมินาจะได้ผล 9 ส่วน เสีย 1 ส่วน ธัญญาหาร พลาหาร มัชฌมังสาหารจะบริบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะเป็นสุขสมบูรณ์แล เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีอาโปหรือว่าน้ำจะมีน้ำมากค่ะ ส่วนนางสงกรานต์ในปีนี้นะคะที่ทรงพระนามว่าทุงสเทวี จะมีลักษณะที่โดดเด่นก็คือ ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิม ทรงอาภรณ์แก้วปัทมราช มีภักษาหารเป็นผลอุทุมพรหรือว่าผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาโดยประทับไสยาสน์หลับพระเนตรบนหลังครุฑซึ่งเป็นพาหนะค่ะ ซึ่งตามความเชื่อโบราณแล้วนะคะการที่นางสงกรานต์ปี 2568 ทรงนามว่าทุงสเทวี ทัดดอกทับทิม และเสวยผลอุทุมพร ก็มีนัยสำคัญนะคะที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรที่มีมากในปีนี้ค่ะ ประชาชนก็จะอยู่ดีกินดี มีความสุขสมบูรณ์ค่ะ การที่ทุงสเทวีหรือว่านางสงกรานต์นะคะ ทรงถือจักรและสัง ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกป้องคุ้มครองมนุษย์ ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑค่ะ สัตว์พาหนะของพระนารายณ์ก็ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงพลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชน ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอริยบทไสยาสน์หลับพระเนตร อาจตีความได้นะคะว่าปีนี้บ้านเมืองจะสงบสุข ไม่มีเหตุการณ์รุนแรง หรือว่าภัยพิบัติที่รุนแรงมากนักค่ะ ส่วนประวัติของนางสงกรานต์นะคะ ก็คือมีเรื่องเล่ากันมานะคะว่าธรรมบาลกุมารค่ะ เป็นเทพบุตรที่พระอินทร์ประทานให้ลงไปเกิด ในครรภ์ภรรยาเศรษฐี เมื่อโตขึ้นนะคะ ก็ได้เรียนรู้ภาษานก แล้วก็เรียนไตรเพท จนเมื่ออายุได้เพียง 7 ปี จึงได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆ แก่คนทั้งหลายค่ะ จนวันหนึ่งค่ะ ท้าวกบิลพรหมนะคะ ก็ได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมาร 3 ข้อ โดยถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้ ก็จะตัดศีรษะธรรมบาลกุมารเสียเอง โดยธรรมบาลกุมารค่ะ ได้ขอตอบคำถามใน 7 วัน แล้วเมื่อถึงเวลาค่ะ ท้าวกบิลพรหมก็ได้มาตามสัญญาที่ให้ไว้ ธรรมบาลกุมารนะคะ ก็จึงนำคำตอบที่ได้ยินจากนก ไปตอบกับท้าวกบิลพรหม ทำให้ท้าวกบิลพรหมนั้นแพ้ในการตอบคำถามครั้งนี้ค่ะ และก่อนที่จะตัดเศียร ท้าวกบิลพรหมนะคะ ก็ได้เรียกธิดาทั้ง 7 องค์ ซึ่งเป็นนางฟ้าให้เอาพานมารองรับ เนื่องจากเสียงของท้าวกบิลพรหมนั้นเป็นที่รวมแห่งความไม่ดีทั้งปวง ถ้าวางไว้บนแผ่นดินไฟจะไหม้โลก ถ้าโยนขึ้นไปบนอากาศฝนจะแล้ง ถ้าทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำก็จะแห้ง ธิดาทั้ง 7นะคะ ก็เลยมีหน้าที่ในการผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลเสียงของท้าวกบิลพรหม และในทุกๆปีค่ะ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่ อัญเชิญพระเศียรท้าวกบิลพรหมแห่ไปรอบเขาพระสุเมรุเป็นเวลา 60 นาที แล้วก็ประดิษฐานไว้ในถ้ำคันธุลีค่ะ ในเขาไกรลาศ ก็เลยเป็นที่มาของนางสงกรานต์ โดยแต่ละนางนะคะ ก็จะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันตามวันมหาสงกรานต์นั่นเอง ที่จะหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีนะคะ ในธิดา 7 องค์ก็จะเปลี่ยนกันไปคนละ 1 ปีนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ปี 2568 ค่ะ ภายใต้การมาเยือนของนางสงกรานต์ทุงสะเทวีนำมาซึ่งสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ของธัญญาหาร และก็ความสุขสมบูรณ์ เป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ ที่คนไทยของเรานั้นจะได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม พร้อมทั้งอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองค่ะ ซึ่งในระหว่างเทศกาลสงกรานต์นะคะ นอกจากความสนุกสนานในการที่เราจะได้เล่นสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วนะคะ ทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การรับรู้เกี่ยวกับนางสงกรานต์ประจำปีนะคะ ก็ยังเป็นการช่วยเสริมความเข้าใจ ในคุณค่าทางวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อดั้งเดิมของคนไทยด้วย ให้เราได้ตระหนักถึงรากเหง้านะคะ แล้วก็ความผูกพันระหว่างความเชื่อกับวิถีชีวิตที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครได้ดูละครผ่านทางช่อง3ในตอนนี้ที่กำลังออกอากาศอยู่นะคะ ในเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะ ในละครเรื่องนี้นะคะ เขาจะมีช่วงหนึ่งค่ะที่พูดถึงเรื่องของวันสงกรานต์ค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ วันสงกรานต์ของเรานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวันปีใหม่ไทย ซึ่งก็ยังคงมีพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เองเราจะใช้เวลาเปลี่ยนพุทธศักราชใหม่เป็นในช่วงวันที่ 1 มกราคมของทุกๆปี ซึ่งกับตรงกับการเปลี่ยนศักราชใหม่ของสากลทั่วไปนะคะ แต่ว่าในอดีตวันสงกรานต์นะคะ ถือได้ว่าเป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่นะคะ ในละครเรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้นะคะว่าในอดีตนั้นวันมหาสงกรานต์นะคะ ถือได้ว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่นะคะ ประชาชนก็จะให้ความสนใจนะคะ แล้วก็สนใจกับเทศกาลนี้มากๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังคงมีการเรียกกันอยู่เช่นกันนะคะว่าเป็นวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้รวบรวมสมาชิกในครอบครัวนะคะ มาอยู่รวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ยังไงก็ตามนะคะ ก็ขอให้เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเราในปีนี้ของทุกท่านนะคะ เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ในช่วงของการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้ด้วยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้ว ครั้งหน้าจะพาไปมูเรื่องไหนกันอีกอย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ